ได้ข่าวว่าตอนนี้จากมีสองโต๊ะแล้วก็ยึดห้องรับแขก
ค่ะ <laughs> ยึดไปเรื่อยๆค่ะ
ล่าสุด จะยึดชั้นสองแล้ว
ไล่ลูกหลานออกจากบ้านทำร้านอาหารทั้งหมดเลย
<laughs>
คือคือเราเราเริ่มต้นคือเราเอาบ้านตัวเองทำเป็นร้านอาหาร
ใช่ค่ะเป็นบ้านที่เมื่อก่อนเอ่ออยู่กับครอบครัวมีคุณยายมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะแล้วเราก็
ค่ะแล้วก็
ก็คือเปิดร้านอาหารเราก็ใช้ครัวในบ้านนั่นแหละทำ
ใช่
กินกันตรงนั้นเสิร์ฟตรงนั้นก็มีโต๊ะตรงนั้น
ใช่ค่ะตอนแรกก็เป็นที่จอดรถก่อนสองสามโต๊ะแล้วก็ทำครัวกันก็แก๊กแก๊ก
อืม แปลว่า
หลานชายเขาทำก่อนสมิธเนี่ยเขาทำก่อน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อสมิธแอน
แล้วเราเล็งเห็น
สมิธคือสมิธคือชื่อหลาน
แลบบิดก็คือพี่ตา
สมิธคือชื่อหลานชายแล้วเขาก็ถามตั้งชื่อร้านอะไรดีเราไปชวนเขาหุ้นเราเล็งเห็นแล้วว่าน่าจะแบบ work อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชายเลยเหรอ อืม อืม น่าจะไปได้อ่ะถ้างั้นน่าจะร่วมกันแล้วให้มันทำให้มันจริงจังขึ้น
ค่ะ
อ่ะแล้วทำไมไม่เอาหลานชายมา
ให้ไว้ตอนนี้ไว้ก้นครัวอยู่ค่ะ
เอาเหรอ
ต้องต้องมีเนี่ยอยู่ในร้านต้องมีผู้ใหญ่คุมคนหนึ่ง
ไม่หรอกจริงๆอ่ะ บอกไปเลยตรงๆก็ได้ว่าหลานชายไม่ยอมมาพอรู้ว่าพี่อ้วนอยู่
กลัวพี่อ้วนอยู่ นะเชื่อไหมว่าเมนูอาหารค่อนข้างจะน่ากินนะสไตล์ร้านอาหารของเราเนี่ยเป็นสไตล์ไหน
เป็นสไตล์ homemade ทั้งหมดเลยค่ะทำเค้กกาแฟอะไรนี่ homemade หมดเลย
อือหือ
แล้วก็เป็นเหมือนกับสูตรอาหารก็จะเป็นเหมือนของคุณยายคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำทานกันในบ้านก่อนตอนแรกแล้วก็สมิธเนี่ยเขาทำอาหารเก่ง
อยู่แล้วเหรอ
แล้วเขาก็อยู่แล้วคือหมายความว่าเขาทำเขาเป็นลูกศิษย์คุณยายอะค่ะ
อ๋อ
คุณยายจะทำอาหารในบ้านเรียนจากคุณยาย
อ๋อคือคือเรียนจากคุณยายไม่ไม่ไม่ใช่เพราะว่าเขาไปเรียนตามโรงเรียนด้วย
อ๋อไม่ใช่ค่ะแล้วเขาก็เหมือนกับมีช่วงหนึ่งสิบปีที่แล้วเขาอยากจะเหมือนกับปลดแอกตัวเองออกจากงานประจำอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยออกมาทำอะไรเล็กๆน้อยๆแต่เราเห็นแล้วว่ามันไปได้แน่
จากงานประจ
แต่นี้พอเห็นแล้วเนี่ยคือตรงนี้มันมีความเป็นหลนตรงนี้มีความสลัดและตรงนี้มีคล้ายๆแบบอาหารฝรั่งด้วยมันเอามารวมกันได้ยังไงอะคะ
ค่ะ คือเขา create อาหารเก่งอะค่ะ มันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนแรกเมนูที่เป็น
อ๋อ
signature จริงๆเนี่ยจะเป็นข้าวผัดกากหมูตัวนี้
ข้าวผัดกากหมู
อ๋อ
ค่ะข้าวผัดกากหมูซึ่งเป็นเหมือนอาหารที่สมัยก่อนเราเจียวเจียวน้ำมันหมูไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณแม่ก็ทำให้คุณพ่อทา
อ่าอ่าอ่า
ำอืม
นพอเรามาเริ่มคิดสูตรอาหารว่าเราจะทำอะไรดีให้ให้ให้คนอื่นให้ลูกค้ามาทานเนี่ย
ครับ
เราบอกเอาตัวนี้แล้วกัน
อืม
อันนี้มันอร่อยของบ้าน
อันนี้มันอร่อย
จริงๆ
เราทุก
ของบ้าน
จริงๆ
คนต้องได้
เรา
บางทีบางทีมันเป็นอาหารเรียบง่ายที่มันอร่อยแบบมหัศจรรย์
กิน
ใช่ใช่ค่ะ
นะอ่า
อืมข้าวผัดกากหมูน่ากิน
ค่ะ
แต่
เนาะ
ค่ะ
แต่ในเว็บไซต์ที่หนูเห็นขึ้นชื่อลือชาที่ดังเลยก็คืออันนี้เลยคอหมูย่าง
คอหมูย่าง
กับสโคน
สโคนอร่อยมากตอนนี้มา
อะไรวะสะโคน
นั่นไงส
แรง
นั่นน่ะ
โคน
คืออย่าบอกนะว่าขนมปังทั้งหมดแล้วก็คัพเค้กทั้งหมดนี่คือทำเองที่บ้านทำเองเลยเหรอ
ทำเองค่ะ ขนมปังนี่ออกมาร้อนๆอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
พี่ต่ายแล้วแยมกับครีมนี่ก็คือทำเองด้วย
ทำเองค่ะ
โอ้ my god
ค่ะ
เดี๋ยวแนะนำนิดนึงตรงนี้คืออะไรคะดูหน้าตาคล้ายต้มยำแต่มันเป็นไข่อะ
อัน ค่ะมันเป็น signature ใหม่มาแรงมาก
ค่ะ
คือหลานชายที่อยู่ในครัวเขาชื่อกระตากเขาบอกเขาเหมือนกับว่าไม่รู้จะ create เขาก็ทำทำทำเขาไปแล้วเขาก็เอามานำเสนอปุ๊บพอเราชิมปุ๊บปังมากเราบอกว่าออกได้เลยเสร็จแล้วก็ แม่แม่ครัวนี่โยนกระทะโยนหม้อกันหมดเพราะว่าต้มยำกระทะต้มยำกระทะต้มยำกระทะ
ต้มยำไข่กระทะ
ไข่ไข่กระตาก
ต้มยำไข่ ไข่กระตาก
ต้มต้มยำไข่กระตาก
คือแม่ครัวเนี่ยทำจนเขาแทบจะโยนหม้อโยนกระทะทิ้งแล้วค่ะ
เออ
คือทุกโต๊ะจะสั่ง
อือหื
แล้วนี่หม้อเท่าไหร่เนี่ยหม้อเท่าไหร่
อ
ค่ะอันนี้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
โอ้ไม่แพงเลย
โอ้ยอร่อย
ค่ะ
รสชาติ
มาก
มี
เป็นไงมั่ง
รสชาติมันนัวมากค่ะ
ค่ะมันมัน
คือ
มันหอมหอมหอม
พอมันมีไข่เข้ามามันจะทำให้มี texture
มันจะนัวหอมเนาะ
เหมือนไข่มันดูดซับน้ำซุปเอาไว้แล้วเวลากินเข้าไปมันเข้มข้นมันเหมือนระเบิดในปาก
มันมันมัน เนาะ
ร้านเปิดกี่โมงมีวันไหนหยุดไหมต้องจองไหมแบบ
หยุดวันจันทร์ค่ะแล้วก็เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
โอ้ยี่สิบสิบสองชั่วโมงเลย
ค่ะเปิดทั้งวันเลยกลางวันก็ไปทาน
สิบสองชั่วโมง
สิบเอ็ดชนสิบเอ็ดเลย
กาแฟ กลางวันก็ไปทานกาแฟกับเค้ก
อืม
กันค่ะได้ค่ะ
อยู่ตรงไหนอะฮะถึงจะ
ละอยู่ตรงไหน
แล้วอยู่ตรงใกล้ๆสนประชาชื่นค่ะประชานิเวศหนึ่ง
หาเจอ อุยตายแล้วอยู่ใกล้ตำรวจเลยเหรอฮะ
เอาสนเป็นหลักเลยค่ะ อบอุ่นใจค่ะ
สอนอประชาชื่น
เออ
ค่ะ
ริมถนนหายากหรืออะไรอยู่ในซอยใช่ไหมฮะ
เป็นซอยค่ะมันเป็นซอย เข้าเข้าซอยไปจะมีป้ายอยู่หน้าปากซอยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ต้องจองไหม
ก็ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์แนะนำให้จองเพราะว่าลูกค้าจะแน่นนิดหนึ่ง
ต้องจอง อาโทรไปเลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งนะคะสามศูนย์สองแปดหกหนึ่งสี่ร้านผัวฉันค่ะ
ค่ะ
ที่ต้มยำอมรินทร์